มาแล้ววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการใช้เครื่องดีดไปยังจุดต่างๆ บอกเลยดูคลิปนี้จบเนี่ยได้ประโยชน์แน่นอน และจะมีจุดไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน มาแล้วมาอยู่กันในจุดที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นทางด้านของหอดูดาวนะ ก็ จะโดดไปตรงป้ายโฆษณาโรงเก็บเครื่องบินนะครับ ก็ให้เล็งมาตรงประมาณยอดไม้น้อยๆตรงนี้เลยนะครับนี่ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะนี่นะครับเล็งมาตรงยอดไม้เห็นไหมน้อยๆนี้นะครับแล้วจากนั้นให้ดึงขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะได้แล้วจากนั้นให้กดโดดได้เลย มันก็จะไปตกตรงป้ายโฆษณาแบบพอดีเลยนะครับนี่ นี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะสามารถยิงฟรีได้หมดเลยนะครับ ทั้งเมืองเลย ก็เอาไปใช้กันตามได้นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันจุดที่สอง มามาต่อกันจุดที่สองนะครับ ก็เป็นเมืองเดิมเลยนะหอดูดาวเหมือนเดิมนะครับ ก็จุดนี้เนี่ยผมจะไปตรงป้ายโฆษณาบ้านแอลคู่ตรงนู้นนะครับเนาะก็ให้เล็งมาตรงประมาณก้อนเมฆตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีช่วงเว้าตรงนี้นะครับ ให้เล็งมาประมาณกลางๆนี้นะ นี่อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่ ก้อนเมฆนะครับ เห็นไหมปึ๊บจากนั้นให้ดึงมากลางๆหน่อย นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดโดดได้เลยนะ มันก็จะไปตกตรง ป้ายโฆษณาแบบพอดีเลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะยิงตรงบ้านแอลคู่ฟรีนะสุสานก็ยิงได้เหมือนกันนะนี่ ก็ไปใช้กันได้นะครับ จุดนี้ มาแล้วมาต่อในจุดที่สามนะครับ จุดนี้ก็จะอยู่ตรงอ่าคนยิงสนามคนยิงเป้านะ ก็เครื่องดีดตรงนี้เลยนะครับ ก็จะดีดไปลงตรงป้ายโฆษณาแถวคาตูนะครับเนาะก็ให้เล็งยอดไม้ประมาณซ้ายมือตรงนี้นะครับ เป็นหลักเนาะจากนั้นก็กดขึ้นมาเลยนะครับนี่ ก็ดึงให้สุดก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้ดึงลงมานะครับ ประมาณนิดนึงนะไม่ต้องเยอะมากนะครับ จากนั้นก็ กดโดดได้เลย มันก็จะไปตกตรงป้ายโฆษณาแบบพอดีเลยนะครับนี่ เห็นไหม จุดนี้ก็สามารถดักตรงพวกสะพานได้นะครับ หรือว่าจะยิงในเมืองก็ได้เหมือนกัน แต่ข้อเสียเนี่ยก็คือต้องระวังด้านหลังไว้ด้วยนะ เพราะว่าอาจจะโดนยิงได้นะครับ ด้านหลัง ก็เอาไปปรับใช้ตามสถานการณ์ต่างๆกันดูนะครับ แต่ละจุดที่สอนไป ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วย และอยากให้ผมออกมาทำเทคนิคแบบไหนหรือว่าสอนอะไรเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปไล่อ่านเนาะ